Round two game two First kiss รักนะจุ๊บจุ๊บ
วันนี้คุณแม็กซ์นะครับผมต้องการใช้เวทีของ Killer Karaoke Thailand นะครับผมเป็นเวทีแจ้งเกิดของความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเชิญนั่งครับผม
ความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของคุณ
ถูกเราต้องมีการวัดกันสักหน่อยเอานั่งเสร็จแล้วเชิญเจ้าหน้าที่มาเลยครับ
เชิญครับ
พร้อมไหมฮะที่จะพบกับสองสาวสุดเซ็กซี่ที่เรานำมาเพื่อทดสอบเสน่ห์และความเซ็กซี่ของคุณ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญสาวเซ็กซี่คนแรกครับ
เชิญ
เป็นไงล่ะ
โอ้ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
แจ่มครับ
แจ่มนะครับผมยังไม่หมด ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
คนแรกผ่านไปขอเชิญสาวเซ็กซี่คนที่สองครับเชิญ บอกแล้วว่าเราจัดมาแบบว่านี่ นี่ โอ้โห
ละลายเป็นไง สองฝั่งเนี่ยชอบฝั่งไหน
ผมได้สองฝั่งเลยอ่ะ
ได้สองฝั่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเกิดมีการร้องโอ้ยอีแอะขึ้นมาสาวคนเราทั้งสองคนนี้นะฮะก็จะยิ่งเข้ามาใกล้คุณเรื่อยๆ
ครับผม
ยิ่งคุณร้องโอ้ยนะฮะดังเท่าไหร่นะครับผมเขาจะยิ่งเข้ามาใกล้ชิดคุณพอเขาใกล้ชิดคุณถึงที่สุดเนี่ยหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ที่เสน่ห์ของคุณแล้วครับ
จัดมา
จัดมา คุณพร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีใจรักให้กับเสียงเพลงตัวจริง
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้กับคุณแม็กซ์พร้อมกับเพลงคุกเข่าครับ
Killer Karaoke สตาร์ท
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไหร่เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้อ้อนมันฟองมือมันกับบ้านเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์หากคนมันโง่ใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใย ฉันต้องรักยังพอ ในความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยทำร้ายเลยฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้บนมึงสองมือกันเก่าเธอเธอโปรดอย่าไปอ้าว โอ้ถ้าคนมัน เธอเขาทำอย่างนั้นไอ้ ตัวใหญ่ถ้าตอนนี้ก็บอกยังพอมีฟ้า เธอฉันไป มีพอจะทำอะไรกันเลย
พอ พอไม่ลุงอะพอลุงอะพอ แหมเคลิม
โอ้โห ไม่รู้ว่านะ คู่เด็ดคู่หลังนี่ไม่รู้เขาหิวมาจากไหนนะวิ่งมาอย่างกระทิงหลุดป่า โอ้โหเป็นไงตอนแรกก็โอ๊ยซะดังเชีย
อ่ะฮะ
ตอนท้ายเป็นไงแหลมไหม
แหละ ตอนแรกก็โหเราก็คิดว่าสองคนนี้จะมา
อืม
สับหลอกผมซะงั้น
เป็นไง
อ่าเป็นไงสุดท้าย
รู้สึกไง
แฉะเลยพี่
หูแฉะหูแฉะ
เออโหแฉะโหแฉะ
โอ้ยแฉะ อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม็กครับ
ขอบคุณครับ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง